เรื่องแร่ใยหินไครโซไทล์นี่นะครับมันอยู่ในกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมมาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วในประเทศไทย และก็มีการกดดันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำการยกเลิกการใช้ แล้วก็ห้ามนำเข้าส่งออก ซึ่งวัสดุผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับแร่ใยหินไครโซไทล์ ทางศูนย์ข้อมูล ไครโซไทล์ซึ่ง ได้ทำการรวบรวมข้อมูลเนี่ยก็อยากจะชี้แจงให้ทราบว่ามันยังมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งที่ อยากจะให้สาธารณชนได้รับทราบและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องข้อเสนอให้มีการยกเลิกการใช้วัสดุ หรือวัตถุที่ประกอบด้วยแร่ใยหินไครโซไทล์อันนี้เนี่ยเราลองมาพิจารณาให้ถ่องแท้ว่าผลกระทบมันจะมีทางด้านไหนบ้าง อันแรกเลยก็คือทางด้านเศรษฐกิจ เรามองไปที่กระเบื้องมุงหลังคา เรามองไปที่ท่อน้ำ ซึ่งปัจจุบันนี้ใช้อยู่มากมาย เฉพาะที่จะไปเปลี่ยน วัสดุแค่หลังคาอย่างเดียว ก็จะก่อให้เกิดความเสียหายตามมูลค่าของหลังคาที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ประเมินกันว่ามีมูลค่าประมาณ 4-5 แสนล้านบาท ไม่รวมถึง ผลิตภัณฑ์อย่างอื่น